สวัสดีครับผมเห่าดงเกียรติบ้านหลาครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
วันนี้ซ้อมมาเกือบ3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ชอสมายิมครับ
อยู่ที่จังหวัด
นครศรีครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลย
ครับผม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
เพชรเฮินชอสมาครับแล้วก็ หลายๆคนครับน้องๆแล้วก็
กับพวกพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับครับผมสิงห์ศึก วันนี้ก็เข้า ย่าง31ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง136
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
56 55 ได้แล้ว
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบทุกรูปแบบครับ
วันนี้จะต้องมาเจอแสงพระจันทร์เนาะ
ครับผม
ยังไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ไม่ครับต้องวัดกันบนเวทีเลย
อ๋อคือไม่ต้องดูเลยเดี๋ยวมาดูกันแก้ไขบนเวทีเลยเนาะ
ครับครับ ครับผม
ล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
ต่อยที่เกาะสมุย
เกาะสมุยนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ครับ ต่อยช่าง
เวทเท่าไหร่
115
โอ้เวทวันนี้เลยใช่ไหม
ต่อ2 ปอนด์
โอ้ตัว2 ปอนด์ด้วยแต่เรา 115ชนะหรือแพ้วันนั้น
ครับ ครับ ชนะครับ
เอาชนะวันนี้กลับมารับเนินเหมือนเดิม
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่เมื่อเช้า
ลดมาปอนด์ครึ่งครับ
กันนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไปที่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม 100% แล้วครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาใครเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโลครับ
ไม่ครับปกติปล่อยๆครับ
ปล่อยเลย ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดหลักร้อยเป็นร้อยบวกเนาะคนจังหวัด
หลักร้อยครับ ครับ นครศรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวย ชาวตำบลบางจากครับแล้วก็แฟนมวยทุกคนครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมกันครับเด็กใต้นครศรีใจเกินร้อยแน่นอนครับ แล้วก็ ขอบคุณนักสมคิดจอสมายิมครับที่ให้การฝึกซ้อมและก็สนับสนุนให้นักมวยหลายๆคนได้ฝึกซ้อมครับ ครับครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับครับผม
โอเค